สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาดูการคูณทศนิยมนะครับ ที่ยังไม่เกิน 3 ตำแหน่งนะ การคูณจำนวนนับกับทศนิยมเขาคูณกันยังไงเราไปดูกันครับ เห็นไหมครับ เราแบ่งเป็น 3 ส่วนใช่ไหม ก็จะได้เป็น 0.6 นะ เราเห็นรูปไหมครับ จากรูปเราจะเห็นว่า 0.2 บวก 0.2 บวก 0.2 เท่ากับ 0.6 นั่นเองครับ ทีนี้ 0.2 บวกกัน 3 ตัว เราสามารถเปลี่ยนเป็นการคูณได้ไหมครับ ได้นั่นเองครับ ก็คือ 0.2 คูณ 3 หรือ 3 คูณ 0.2 นั่นเอง มาดูรูปนี้ครับ เห็นไหมครับ 0.27 กับ เท่าไหร่ครับ นับซิมีเท่าไหร่ 0.27 เหมือนกัน 2 ตัว ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เอามาบวกกันได้เท่าไหร่ 0.5 เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 มี 5 แถวและ 4 แถวที่ไม่เต็มก็คือ 4 ดังนั้นก็คือ 54 นั่นเอง ดังนั้นจึงได้เท่ากับ 0.54 จากรูปเห็นไหมครับ ทำเหมือนกันเลย 0.7 บวก ขอโทษครับ 0.27 บวก 0.27 เท่ากับ 0.54 ถ้าเราเขียนในรูปการคูณล่ะครับ ก็จะได้เป็น 2 คูณ 0.27 นั่นเอง เห็นไหมครับ ดังนั้น 2 คูณ 0.27 จึงเท่ากับ 0.54 นั่น ลองดูทศนิยม 3 ตำแหน่งบ้าง 0.145 ทั้งหมดมี 145 ก้อนนะครับ กับ เหมือนกันเดะเลย 0.145 บวกกับเท่าไหร่ครับ 0.145 รวมกันได้ทั้งหมดกี่ก้อนครับ บวกกันมีทั้งหมดกี่ก้อน บวกกันเลย 435 นั่นเองครับ 435 นะครับ ทีนี้ 435 เนี่ย เห็นไหม ก็จะได้เป็น 0.435 โอเคไหมครับ ก็จะแสดงว่า 0.145 บวก 0.145 บวก 0.145 เท่ากับ 0.435 ใช่ไหมครับ ทีนี้เราเห็นไหมครับ 0.435 เนี่ย เป็นคำตอบ แสดงว่าเห็นไหมครับ 0.145 มีกี่ตัว 0.145 มี 3 ตัว ก็แสดงว่า 3 คูณ 0.145 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.435 นั่นเองครับ การคูณจำนวนนับกับทศนิยมนะครับ อาจจะทำได้โดยการบวกทศนิยมซ้ำๆกัน และจำนวนของเศษส่วนที่นำมาบวกกันต้องเท่ากับจำนวนนับนั้น โอเคไหมครับ ทีนี้ถ้าตัวเลขมันเยอะมากๆอย่างเช่นตัวเลข 4 อย่างเงี้ย เราจะบวกกัน 4 ครั้ง เราจะบวกกันไหวไหมครับ เราบวกกันไม่ไหวนะครับ ครูก็เลยจะเอาความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนมาเป็นตัวช่วยนั่นเอง เห็นไหมครับ 4 คูณ 0.8 เห็นไหมครับ 0.8 เปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ8ส่วน 10 นั่นเอง เห็นไหม 0.8 เปลี่ยนเป็นทศนิยม ขอโทษครับ ทศนิยม 0.8 เปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้8ส่วน 10 นั่นเอง เห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนแล้ว เห็นไหมครับ คูณจำได้ไหม เรื่องการคูณเราต้องเอาจำนวนนับคูณกับตัวเศษ แล้วตัวส่วนยังคงเดิมได้เท่าไหร่ครับ8คูณ4ได้ 32 นั่นเองครับ ทีนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงครับ เห็นไหมมันเป็นเศษส่วนเกิน เราจะไม่ตอบเป็นเศษส่วนเกินนะครับ เราจะตอบเป็นจำนวนคละนั่นเอง เราก็เปลี่ยน 32 ส่วน 10 ให้เป็นจำนวนคละ ขอโทษครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละแล้วทำเป็นทศนิยมก็ได้ หรือจะทำเป็นทศนิยมเลยก็ได้นะครับ ทำเป็นทศนิยมได้กี่ตำแหน่งครับ เลข 10 มี 0 1 ตัวกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง ดังนั้นได้เป็น 3.2 นะครับ เห็นไหมครับ ที่ครูบอกว่าสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ เปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ครับ ได้ 3 เศษ 2 ส่วน 10เห็นไหม เราเมื่อเป็นจำนวนคละ เราก็เอาจำนวนคละไว้ จากนั้น 2 ส่วน 10 คือเท่าไหร่ครับ 0.2 ก็คือ 2 นั่นเอง ใส่เลข 2 ลงไป ดังนั้นเห็นไหมครับ ก็จะได้ 3.2 เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงแค่เราใช้เศษส่วนมาเป็นตัวช่วยนั่นเอง มาดูวิธีลัดกันเห็นไหม มีวิธีเต็มก็ต้องมีวิธีลัดใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ วิธีปกติเขาใช้ยังไงครับ เอา 7 มาคูณ 0.25 0.25 เปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ครับ 25 ส่วน 100 นั่นเอง 7 คูณ 25 ได้เท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ 175 นั่นเอง ก็จะได้เป็น 175 ส่วน 100 คำตอบได้เท่าไหร่ครับ เขียนเป็นเศษส่วนได้ 1.75 นั่นเอง ทีนี้เรามาดูวิธีลัด ถ้าใช้วิธีลัดคำตอบจะตรงกันหรือเปล่า เราไปดูเลยครับ ถ้าใช้วิธีลัดจะได้คำตอบที่ตรงกันหรือเปล่า ขั้นที่ 1 ครับ หาผลคูณของ 7 กับ 0.25 เราไม่ต้องใช้จุดเลยนะครับ เราดูแค่ว่าจำแค่ว่าทศนิยมมีกี่จุดครับ ทั้งหมดมี 2 จุดเนาะจำไว้แค่นี้เลยจำไว้ในใจครับ ทศนิยมมี 2 จุด แล้วเราก็เอาทศนิยมออกเลย เอาเลข 25 มาใส่ คูณกับ 7 7 คูณ 25 ได้เท่าไหร่ครับ 175 นั่นเอง ทีนี้มาดูขั้นตอนที่ 2 ครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าคูณกันได้ 175 เราก็จำได้ไหมครับว่าทศนิยมมีกี่ตำแหน่งเมื่อกี้ 2 ตำแหน่งเราก็นับมาจากด้านหลังเลยครับ 1 2 แล้วก็จุด ดังนั้นก็จะได้เป็น 1.75 นั่นเองครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับวิธีลัด วิธีลัดง่ายกว่ามากเลยไหม เห็นไหมครับ การคูณจำนวนนับกับทศนิยมนะครับ หาผลคูณเช่นเดียวกัน กับการหาผลคูณกับจำนวนนับ และผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยมที่มีจำนวนนับนะครับ ตำแหน่งทศนิยมตามที่โจทย์กำหนดเลย เห็นไหม มีทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็นับไป 2 ตำแหน่ง แล้วก็ใส่จุดลงไป มาดูครับ ครูจะเปรียบเทียบผลคูณของจำนวนนับกับทศนิยม และผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับนะครับ ยกตัวอย่าง 4 คูณ 0.7 เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็น 7 คูณ 4 เท่ากับ 28 นั่นเอง ดังนั้น อันนี้แหละครับก็จะเป็น 7 คูณ 7 ส่วน 10 คูณ 4 เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 28 ส่วน 10 เท่ากับ 2.8 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าถ้าเราสลับที่กันก็ยังได้คำตอบเท่าเดิมนั่นเองครับ เห็นไหม การคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะครับ หาผลคูณได้เช่นเดียวกันกับการคูณจำนวนนับกับทศนิยมนะครับ และผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยมที่มีจำนวนตำแหน่งทศนิยมเท่ากับจำนวน ตำแหน่งทศนิยมที่โจทย์กำหนดมานั่นเองครับ